การกำหนดอายุของปราสาทในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 พิจารณาจากแผนผังของอาคาร รูปแบบของปราสาท เช่น การเพิ่มมุม ยอดปราสาทเป็นทรงพุ่ม มีสิ่งสำคัญที่ใช้กำหนดรูปแบบและอายุได้ดี คือลวดลายประดับที่ทับหลัง หน้าบัน และเสาประดับกรอบประตู ลักษณะที่จัดเป็นศิลปะแบบคลังบาปวนได้แก่ ทับหลังที่ประกอบด้วยลายหน้าการ ขายท่อนพวงมาลัยอยู่ตรงกึ่งกลางด้านล่าง หน้าการมีลิ้นเป็นสามเหลี่ยม มีมือมายึดท่อนพวงมาลัย ภาพเล่าเรื่องเล็กๆเหนือหน้าการ เหนือท่อนพวงมาลัยเป็นลายใบไม้ หรือลายกนกม้วนออก ใต้ท่อนพวงมาลัยเป็นลายใบไม้ม้วนเข้า ถ้ามีลายเฟื่องอุบะแบ่งท่อนพวงมาลัยเป็น4ส่วน จะจัดเป็นแบบคลัง ถ้าไม่มีจะจัดเป็นแบบบาปวน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย